คุณผู้ชมเรามาดูร้านหวย ข้างมหาลัยยูนาน นี่หวยเหมือนบิงโกยังไงไม่รู้คุณผู้ชมตามตัวเลขเลยถูก ถูกอันนี้สองศูนย์ ได้สามสิบหยวน หนึ่งเจ็ดได้ห้าสิบหยวนเป็นอย่างนี้เลย โอ้ หวยแบบขูดแบบนี้เลยคุณผู้ชมมีเป็นแบบหลายบริษัทมาก วู้สุดยอด แล้วร้านน้ำคุณผู้ชมช่วงนี้แบบว่าที่คุนหมิงอะ ไปทางไหนทางไหนก็เจอแต่ร้านน้ำมะนาวนะคุณผู้ชมดูดิเขียวปรึ๊ดเลยแสดงว่า ต้องเป็นอะไรที่เจ๋งมากในช่วงนี้เนาะ นี่โอ้ได้ยินเสียงตำข้างหลังนี่คือตำมะนาวนี่ ตำพร้อมในแก้วกับน้ำแข็งเลย สุดยอด น้ำมะนาวล้วนๆ เย่ได้มาแล้วครับนี่น้ำมะนาวโห ยี่สิบสองมิลลิลิตร ได้อะหลอดแบบหลอดชามุกเลยคุณผู้ชม สุดยอดนี่หมุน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  เดี๋ยวจะชิมให้ดูฮะ นี่ ดูได้อร่อยแค่ไหน อ่ะ เฮ้ยออกหวานแบบน้ำผึ้ง นะ ต้องคนหรือเปล่า ออกหวานหวานแบบน้ำผึ้งเลยอ่ะ เอาลองชิมอีกทีฮะ ต้องมีน้ำผึ้งผสมเข้าไป อืมมะนาวนี้แบบว่า กลิ่นหอมมากกว่าที่จะเปรี้ยวนะกลิ่นมันออกหอมมากกว่า
อืมหอม
เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวนิดเดียว
เปรี้ยวน้อย
กินได้เรื่อยๆกินแล้วไม่แสบคอด้วยนะ โหอร่อย นะช่วงนี้ก็เป็น น่าจะทั้งประเทศจีนเลยหรือเปล่าที่เป็น มะนาว fever อ่ะไปทางไหนทางไหนก็เจอเหมือนเราเจอร้านกาแฟที่เชียงใหม่อ่ะไปทางไหนก็เจอทุกที่เลย ฮู้ นี่แหละสมคำล่ำลือจริงๆอร่อยมากเลย คาคากิย่าง กับมาล่า โอ้ แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไทยนะผมคิดว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาได้ นี่ถนนก็กำลังคึกคืนกันเลยคุณผู้ชมวัยรุ่นแบบเยอะมากเลย นี่ ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็ได้เข้ามาแล้ว โอ้โห กว่าจะเข้ามาได้คุณผู้ชมเข้ายากมาก คือว่า อ่า พี่รปภเขาก็คุยภาษาภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยนะ โชคดีที่ผมคุยภาษาจีนได้ แล้วก็การเข้า มหาลัยครั้งนี้คุณผู้ชม การเข้ามหาลัยครั้งนี้มันต้องใช้ เบอร์เบอร์มือถือด้วย เบอร์มือถือต้องเป็นเบอร์มือถือจีนด้วยนะ แล้วผมไม่มีไง ผมก็เลยแบบโชคดีที่ผมคุยภาษาจีนได้ แล้วผมก็บอกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย ผมได้มาเรียนที่มหาลัยยูนนานนะ เขาก็เลยไหนๆขอดู พาสปอร์ตหน่อย ผมก็เลยให้ดู อ้าว มีครบนี่ เขาก็เลยให้ผมเข้าแบบว่าไม่ต้องสมัครอะไรเลย แต่ถ้าท่านผู้ชมแบบว่า ไม่ได้ภาษาจีนแล้วอยากเข้ามหาลัยยูนนานเนี่ย ก็ <laughs> อาจจะต้องใช้ Google Translate สักนิดนึงหน่อยให้พี่รปภเขารู้ว่าเราอยากเข้ามา เขาแค่อยากรู้ว่าเราอยากเข้ามาทำอะไรแค่นั้นเองคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในมหาลัยของผมดีกว่านะ โอ้ สวยนะ วิวสวยมากเลย นี่ทำให้แบบว่า รำลึกถึงมหาลัยนี้ทุกครั้งเลย มหาลัยยูนนานผมเรียนแบบใจกลางเมืองนะคุณผู้ชมไม่ได้เรียนนอกเมือง เขาจะมีสองสาขาไง นอกเมืองกับในเมืองผมเรียนในเมือง ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็มาถึงร้านขายของที่ระทึก เฮ้ย ของที่ระลึกนะคุณผู้ชมของมหาลัยยูนนานนั่นเองนะอ่าดูดิ โปสการ์ดนะคุณผู้ชมสวยมากเลยโหนี่เป็นดอกอะไรดอกแปะก๊วยหรือเปล่า ดอกแปะก๊วยนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยยูนนานนะคุณผู้ชมดูดิ หมอนก็คือ แบบว่ายังมีใบแปะก๊วยอยู่เลย อุ๊ยใครไม่รู้หรอจุง <laughs> แล้วก็เนี่ย หนังสือสมุดโน้ตแบบ แต่ละอย่างสวยทั้งนั้นเลย นะชา ชามหาลัยยูนนานก็ยังมีโอ้สวยมากมีหมวกด้วย อันนั้นคืออะไรอ่ะ ที่รองเมาส์เหรอ โอ้โห นี่ปากกาสวยๆ เยอะแยะไปหมดเลยโอ้โห แบบว่าใครที่แบบว่า มาแล้ว ต้องจัดไปสักอันหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมดูดิมีมีแต่ของสวยๆนะ นี่ไม่ได้โฆษณานะ นี่ผมแบบพูดจริงๆเลย อ่า ดูดิ เข็มกลัดสวยมาก แล้ววันนี้คุณผู้ชมผมจะจัดตัวนี้ นี่ผมจัดไอ ไอติมนะ ซึ่ง หลังจากโควิดเนี่ยคุณผู้ชม ผมจะเห็นแบบว่าตามเมืองต่างๆนานาเนี่ย เป็นแลนด์มาร์กนะ ไอติมแบบนี้คุณผู้ชมนี่เห็นไหม ผมได้ไอติมมหาวิทยาลัยยูนนานมา บริษัทอะไรเอ่ยไม่รู้ นี่สุดยอด ไอติมมหาลัยยูนนาน โอ้โห ซื้อที่แบบร้านขายของฝากในมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวจะลองชิมดูครับว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ผมจะจัดการมันแล้วครับตอนนี้ อู้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ อืม กลิ่นนมหอม อืม ไอติมนมธรรมดาแหละ <laughs> แต่ว่าที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์กไงคุณผู้ชม ของโคตรดีเลยอ่ะ อืม ใช้ได้นะ เป็นรสนมแบบว่า เฮ้ย คล้ายๆนมเม็ดแบบว่าบ้านเราเหมือนกันนะ อืม ของโคตรดีเลย อืม แล้วนี่ก็คือด้านหลังมหาลัยยูนนานนะครับ ก็จะรู้สึกแออัดนิดนึงนะ แต่ก็เป็นที่ที่ที่ผมเดินผ่านทุกวันอีกเช่นเคย นี่เลย ไม่รู้ว่าจะมีร้านอะไรแบบใหม่ๆมาเปิดบ้าง โอ้โห ร้านนี้ยังอยู่ มาล่าทั่ง นี่ ร้านแบบว่า โอ้ผมมาคุนหมิงครั้งแรกนะ แล้วก็มามหาลัยนี้ผมก็กินร้านนี้แหละ มาล่าช่าง นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูก๋วยเตี๋ยวผัวเอ๋อหรือว่าผัวเอ๋อหมี่เซียนนั่นเอง จะอยู่ด้านข้างหน้า ไปดูว่าเขายังอยู่หรือเปล่า โอ้โห มาอย่างนี้เลยชอปเปอร์ อ้าว ตรงนี้ปิดนี่หว่า ไปไม่ได้ โอ้โห เสียดาย โอ้ ปิดเฉย นี่ ร้านเหลืองๆนี่คุณผู้ชมผัวเอ๋อหมี่เซียน อุ้ยยังอยู่ ว้า ร้านนี้อร่อยมาก แต่ตอนนี้อิ่มมากเลย เดี๋ยววันหลังเราต้องมาลองดู นี่ไงผัวเอ๋อเว่ยเต้า เนี่ย ร้านเนี้ยเป็นร้านแบบ มันกึ่งโจ๊กกึ่งก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ไม่รู้ว่าที่อื่นมีขายมา เขาขึ้นราคาแล้ว โอ้โห ตอนนั้นผมกินยังสิบหยวนเลย ตอนนี้สิบสามหยวน สิบเอ็ดหยวนไปแล้ว อ่า วันหลังค่อยมากิน นี่ไปต่อ นี่คืออะไรร้านกาแฟ โอ้ นี่เปิดใหม่ โอ้ เป็นสไตล์ open air แต่คุนหมิงก็เหมาะกับอากาศแบบนี้ นี่ร้านกาแฟสวยมากเลยคุณผู้ชมอยู่หลังมหาลัยยูนานนะ โอ้ร้านใหญ่นะเนี่ย เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของ ขายอาหารเกาหลีนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ก็เป็นร้านกาแฟเรียบร้อยร้านกาแฟแบบว่ากลับมาครั้งนี้เยอะมากดูด้านหลังของผมก็คือร้านกาแฟ ด้านข้างก็หนึ่งสองสาม โอ้สามร้านกาแฟแบบหันหน้าชนกันเลย โอ้ เขาขายกี่หยวนไม่รู้ย่านมหาลัยเนี่ยอาจจะแพงนิดนึง นี่ นี่เรามาดูราคากาแฟดีกว่า อืม ดูตรงนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นราคาอาหาร อ่าอันนี้เป็นราคาอาหารนะคุณผู้ชม แล้วก็ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนี่ย อืม ผมก็ ลืมไปเยอะแล้วว่าภาษาจีนเนี่ย มันอ่านว่ายังไงนะแต่ก็ สิบหยวนแปดหยวนงั้นหรือ ไม่น่าจะใช่กาแฟหรือเปล่าทำไมถูกจัง นะที่ผมเคยกินหลังมหาลัยนี่สิบห้าอัพเลยคุณผู้ชม เมื่อก่อนนะตอนนี้ก็อาจจะ แพงขึ้นไปอีก เดี๋ยวนี้กาแฟที่คุนหมิงนะร้านกาแฟที่คุนหมิงนะคุณผู้ชมเขาชอบฮิตนั่งแบบนี้มากเลยอะ นั่งแบบสไตล์เวียดนามนะนั่งแบบ แบบแคมป์แคมป์อย่างนี้เลยอะนะ เนี่ย ตรงนั้นเขียนว่ากาแฟอยู่ที่ยี่สิบหกหยวนต่อแก้ว โจ๊กเกอร์โดนัล โจ๊กเกอร์โดนัล อืม ก็ใช้ได้อยู่ นี่เป็นร้านสไตล์แบบเฮ้ยออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ อ๋อ เออแอนิเมะอะไรอย่างงี้นี่มีมุมถ่ายรูปแบบแอนิเมะด้วยคุณผู้ชมกำลังถ่ายรูปอยู่เลย อ่า นี่เราเดินมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านอ้าว รู้สึกว่าจะเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนหัวมุมตรงนี้ ชาบวกทาทาบวกแปลว่าอะไร นี่เป็นร้านประจำผมอีกร้านหนึ่งคุณผู้ชม ดูซิว่ายังเหมือนเดิมเฮ้ย Nope. ไม่เหมือนเดิมแล้วอะ น่าจะโดนเทคโอเวอร์ไปแล้วคุณผู้ชม ทาคาเฟ่ อ๋อ นี่เป็นนั่งแบบว่าสไตล์แบบเวียดนามอีกแล้วหันหน้าออกมาอีกแล้วเอ๊ะหรือว่าเขา สไตล์เวียดนามกันแล้วเดี๋ยวนี้
อารมณ์แบบจะทำเหมือนแคมปิ้งอ่ะ
โอ้ เฮ้ย ในนั้นมีร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า โอ้โหร้านลับอยู่อยู่แบบลึกสุดเลย มาเดินมาเรื่อยๆ อันนี้คืออะไรเอ่ยครีม ร้านครีม ร้านอะไรเนี่ย ร้านกาแฟอีกแล้วโอ้โห ที่เราเดินผ่านมานี่ถึงสิบร้านได้นะนี่เป็นร้านกาแฟ นี่อย่างสวยเลยหัวใจรูปเบิ่มเลยโอ้โหเลย สวยมากสวยมาก นี่มีที่นั่งข้างหน้าแบบนี้อีกเช่นเคยครับ เดินไปต่อ ถ้าเราเดินต่อไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ข้างหน้าเขาจะเรียกว่าตอกขี้หมานะ สมัยที่ผมเรียนอยู่เขาเรียกว่าตอกขี้หมา แต่สมัยนี้ก็ไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไรกันแล้วนะ เพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่ในขี้หมาโคตรเยอะเลยให้ตายเถอะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอกขี้หมาเป็นยังไง เอ๊ะ ทำทางอีกแล้วเหรอ แล้วเราจะเดินไปไหนได้เนี่ย นี่คุณผู้ชม เจอแบบวางสนุกอีกแล้ว ไปไม่ได้ทั้งสองที่เลยทางออกเขาแบบทำถนนกันเยอะมากเลย ทำไงดีวะเนี่ย ต้องอ้อมไกลมากเลยนะคุณผู้ชม ผมนี่ต้องอ้อมแบบว่าไปทางหลังมหาลัยเลย อ้อมแล้วอ้อมอีกโหโคตรทรมานเลยให้ตาย